เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเคลียร์ Supreme ด่านที่ 6 นะครับซึ่งเพิ่มมาใหม่เนาะต้องบอกว่าจริงๆด่านนี้มันมีเงื่อนไขอยู่อีกมากมายแล้วครับผมว่าจะต้องใช้ตัวอยู่ในแคทอะไรแต่ด่านนี้เนื่องจากเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นด่านเปิดศักราชถูกไหมเปิดศักราช <laughs> ขอแบบจัดแบบทีมแบบจัดเต็มเหนียวไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีอีกเงื่อนไขผมขอไปจัดแยกแล้วกันนะครับขอดูเชิงก่อนเพราะด่านนี้ผมยังไม่ได้เล่นเลยนะเนี่ย ก็ขอดูเชิงก่อนว่าด่านมันแข็งแกร่งขนาดไหนก็จะจัดทีมที่ผมคิดว่า น่าจะแข็งแกร่งที่สุดใน ID เลยละกันนะครับซึ่งเดี๋ยวตัวสีเหลืองตัวนี้สามารถใส่จาเนมบ้าได้ก็ทำให้ทีมนี้มันเก่งเข้าไปอีกป่ะ เราลุยกันเลยดีกว่าด้วยทีมนี้ครับแน่นอนว่าตอนนี้
行きましょう。
ทีมตัวร้ายผมมาแรงมากคือผมแบบชอบมากทีมตัวร้าย <laughs> จริงๆนะพี่ว่าตอนนี้กำลังมาครับรอจาเนมบ้าจริงไม่อยากเล่นเลยนะคืออยากรอจาเนมบ้านะแต่แบบขอหน่อยละกันเดี๋ยวจาเนมบ้าเขาให้มันไปแบกด่านอื่นนะครับขอก่อน <laughs> เพราะผมไปอ่านมาแล้วมันมีด่านแบบพวกน่าจะได้โชว์อ่ะ ด่านนี้ขอแบบบ้าพลังหน่อยนะ
やめろ
จริงๆอยากรอจาเนมบ้านะแต่แบบไม่ได้หรอขอหน่อย <laughs> ขอก่อน
やめろ。
อันนี้เจอใครวะ <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเจอใคร โอ้โหสาวไซย่าอย่างนั้นเหรอ มาเลยพวกชาวไซย่าทั้งหลายรู้เรื่อง แทงหน่อย แทงโชว์หนึ่งที แล้วก็เก็บลูกแก้วสีลุ้งให้ได้มากที่สุดนะครับ เล่นสีม่วงแล้วกันตอนนี้ชนะทางนะครับไปลุย ตีมาเลยโบลี่บอกตีมา ตีมา ตีมา นั่นไงไม่ใช่ทำไมตายเลยมาที่ รออยู่ รออยู่นั่นแหละรออยู่ใช้มาเลย ใช้มาแหม นะไม่ใช้ใช่ไหมไม่ใช้ใช่ไหมตีหมูไปดิ ตอนนี้โอ้โห ถึกชิบเป่งเลยเพื่อน ไอ้ใช้ไม่ใช้หรอ อุ้ยเสียวไอ้ครั้งว่ะ ไอเด็กครั้งนั่นมันอาจจะ ใช้ทำให้ตายใส่เราได้แต่โอ้โห19 ล้านแล้วครับตอนนี้โบลี่ผมบ้าพลังมากครับ ลด damage ที่เราลงเท่าไหร่เนี่ย 30% แล้วป่ะ อีกทีไหมอีกทีครับรู้ว่าอีกที โอ้โห ไปโบลี่9,700,000 ปื้ม โบลี่สายฟรี อีกทีโบลี่สวย อีกทีไหม โอ้โหหรือว่าจะตีอีกทีนึง เสียดายโบลี่หลบด้วย โอ้โหหลบอีก ลงเลย รู้ว่าจะหลบอีกรอบหนึ่ง อาการหอบเป็นอาการหอบนะตอนนี้ <laughs> เป็นอาการหอบของคนใกล้ตายอะนะ โอ้ที่ บอกทีนี้ผมไม่ทรงพลังมากผมบอกเลย เอาเรื่องกระจับ ผมยังขอไม่ active skill ได้ไหม ผมขอ active skill รอบหน้ากันผมรู้สึกว่าไอ้สามตัวนี้มันยังแบบมันยังกลัวอยู่เพื่อนเนาะยังไม่ต้องหรอกเดี๋ยว active skill รอบหน้าดีกว่าเนี่ย ขอยังนะขอยังไม่ active skill นะเพราะรู้สึกว่าไอ้เด็กพวกนี้มัน กระจอกอ่ะ เราใส่เลย มา แน่จริงมึงใส่ <laughs> แน่จริงมึงใส่ถูกตัวแล้วเพื่อนทั้ง ดีมากทำดีเลยเพื่อน <laughs> โบลี่จัดไปนำงาม เอ้ยผมลืมไป ตอนแรกผมรู้ว่ามันตีหมู่ไม่ใช่ใช่ไหม ดูผิดเว้ย <laughs> ผมจำผิด <laughs> มันต้องเป็นโบลี่เขียวนี่หว่าผมจำผิดครับเวรละ ไม่เป็นไรย้ำสีแดงนั้นตายไป อย่างน้อยตายไปตัวหนึ่งก็ยังดีเว้ย โอ้โหโบลี่ เท่ สี่รอบครับของแท้ว่ะ จริงๆตัวฟ้านี่เกือบจะไม่มีที่ยืนในทีมผมแล้วนะอันนี้พูดจริงๆนะ คือตอนนี้ถ้ามีตัวละครสีฟ้าแบบเก่งๆมานี่เรียบร้อยเลยนะ ผมบอกจริงนะโบลี่หลุดเลยนะ โบลี่9 ปีผมหลุดทีมเลยนะถ้าเกิดแบบมีตัวสีฟ้าเก่งๆอ่ะ ผมบอกเลยนะหลุดเลยนะ ตอนนี้คือแบบสุ่มเสี่ยงแบบโดนออกจากทีมมาก เหลือเชื่อ9 ปี ตกเมตาไวมากสำหรับผมนะ ตอนนี้มีตัวสีฟ้าที่แข็งแกร่งกว่านี้นะ โอเคตอนนี้ตีหมูได้แล้วนะครับ น่าจะเอาให้มันตายเลยแล้วกัน ยึดสีเหลืองไว้ดีกว่าไอ้สีเขียวไว้ดีกว่า สีเขียวค่อนข้างใช้ได้นะ โอ้มันซับดีอ่ะตัวสีแดงอ่ะอะไรเพื่อน26 ล้าน เต็ม ตีหมูไป ลบ action ด้วยโคตรชอบ อีกทีนึงสวย ไปยัง เรียบร้อยครับโอเค ผมก็ต้องแปลงร่างแล้ว โอหังมา มาโอหัง พอดีเลยนะมึง ตาบุ้ยเลย พอดีเลยมึงก็หาทำตัวหน้าหมันไส้ ต้องติดชี้อีกนะฮะ พอดีเลยครับ ก็หาทำตัวหน้าหมันไส้ต้องดูแบบนี้ โบลี่ลบ action มัน ออกทีไม่เต็มที่ว่าเฮีย แม่งเอ้ยลืม เฮ้ยมันจะใช้ธรรมตายใส่ตัวนี้ผมไม่ได้เฮ้ยไม่ตายง่ายหรอก เออ ไป โอ้ damage หายไป <laughs> damage หายโคตรเยอะ อีกทีนึงสวย เฮ้ยกูอัพหลบมาเพื่อน <laughs> โอ้เอาเลยอัพหลบมาเต็มหลอด เอาดิ โดนบอกเลยโกฮังโดน เอาไปดิครับแบบนี้
どこへ行くん
น่าจะจบแล้วน่าจบ2ตัวครับ
お前と一緒に避難する準備だ。一人用のポットでか？
มาดิ ผมสัมผัสได้เลย สัมผัสได้ว่าไอ้โบลี่มันเล่นผมแน่ มา โอ้โหต้องแบบนี้ว่ะ เฮ้ยมันไม่เล่นว่ะ ผิดคาด งามไส้แล้วแต่31ล้านก็เกินพอ ลุ้นหน่อยของเพื่อนเบิ้ลหน่อย เบิ้ลหน่อยเออ เบิ้ลหน่อยสวยนั่นแหละโอเค ไปยัง โอเคจบไป ในข้อเสียของโบลี่ตัวนี้ก็คือมันต้องให้ศัตรูติด Attack Down อะไรใช่ไหมมันถึงจะ damage บวกอ่ะ ติดแล้วอันนี้เงื่อนไขเขาเอ้า เออ มาสีเขียวอ๋อโอเคไม่กลัว ไป โอเคเดี๋ยวผมเอาสีแดงไปช่องหลังนะครับแล้วก็เอาสีม่วงไปแท้งเนาะมา โอเควันนี้ โหเก็บลูกแก้วลุงได้น้อยมาก2ลูกยังดีเว้ยมีความไม่ได้เลยมา กูไม่ตายเกิดใหม่กูจะกลัวทำไมเนี่ย <laughs> เออกูไม่ตายก็โอ้20 ล้านกูก็ไม่จะกลัวทำไมก็ไม่รู้นะ ข้อดีของโบลี่ม่วงมีตายเกิดใหม่ให้เพื่อน อย่าไปกลัว ไป โดนลบ action ไปมึง ไปยัง อีกทีหนึ่งสวย ชี้หน้า ชิวอีชิวไหมชิวจัดไปแล้วเนี่ย มา มาดิ มาดิ มาดิเอาแบบนี้มันจะเล่นมันจะเล่นโบลี่แดงผมมาดีตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย 40% แล้วมั้ง 50% ไป สวย อีกทีไหม ไม่อีกทีครับหลบได้เอา เฮ้ยเดี๋ยว พวกเกิดใหม่ไหมมาดูครับตายไหม โอ้โห 46,000 เอาเรื่อง เฮ้ย กลางอาณาเขตกูหมด แม่งแล้ว กลางอาณาเขตผมหมดว่ะ แต่น่าจะจบนะ น่าจะจบนะ หมายถึงผมหรือเปล่าที่จบ <laughs> ผมหรือเปล่าที่จบมันนั่นแหละจบครับ ผมบอกเลย เฮ้ยไม่แน่เว้ยว่าจบแทนหรือเปล่ามาดูครับ ไอ้ขี้ ยังไงติดขี้ไหม ไปยังไง เรียกโอ้โหเหมาคนเดียวเลยครับสำหรับโบลี่ LR EZA เรียบร้อยครับ ตัวท้ายแล้วปะ น่าจะตัวท้ายแล้วครับโอเค เอาไปที่กลางอาณาเขตทำงานครับผม แล้วสีแดงด้วย ของจริงละมึงทีนี้ ผมให้แทงเลยนะผมว่าแทงได้ ผมว่าแทงได้นะ ผมว่ามั่นใจว่าแทงได้ครับ ไป เฮ้ยใจเย็นๆเพื่อน เฮ้ย มันเอาพ่อลงมาเลยเหรอ ตายปะเนี่ย โอ้โหไม่ตายเว้ยถึก โบลี่กูถึก โบลี่กูถึก มึงเกินไปเปล่าเพื่อนมึงเกินไป มันเกินไปแล้ว มันเกินไปแล้ว อุ้ยแต่ต่อไปโดนเราน่าจะโดนยับเลยเพื่อน เฮ้ยมันโดนลด Attack and Defense ได้ด้วยนะตัวมันอะ เข้าทางเราอยู่นะ เฮ้ยจบปะเนี่ย จบว่ะโอ้มีสิทธิ์จบได้เลยเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยไม่จบว่ะแต่ก็มันก็จบไปหลายดอกเหมือนกันอะดูดิ เฮ้ย ครึ่งหลอดแล้ว ตัวมันครึ่งหลอดกว่าแล้ว เอาไป32 ล้านครับ แรงมาก อุ้ย เจ็บ เจ็บสิมึง โอ้โหจะตายแล้วครับโดน <laughs> คอมโบเดียว เอาไปดิ อุ้ยแต่เนี้ย เรามีสิทธิ์ตายได้เหมือนกันนะครับผมขอใช้ item ก่อนได้ปะผมขี้เกียจมาเล่นใหม่อ่ะ ไม่น่าได้ถึงไอ้ตัวนั้นนะ <laughs> ที่ผมดูรูปการนะครับไม่น่า เขาเรียกว่าอะไร ไม่น่าถึงตัวหลังนะน่าจะเกมจบก่อน เออ
本気を見せてやる。
ไม่ยิงไม่ใช้เองก็ได้นะ <laughs> เกมจบก่อนครับ จบครับผม
全力で行くぞ。
แต่เพื่อความชัวร์น่ะ เรียบร้อยครับ เยี่ยง เรียบร้อยครับ ทีมนี้มันโกงจริงๆ โกงจะจัดเลย มันมาก เนาะมันมีตัวแท้งเยอะอ่ะเดี๋ยวจาเนมบ้ามาอีกนะครับโอ้โห สบายผมบอกเลย คือถ้าพี่จาเนมบ้ามาอีกเนี่ยน่าจะทำให้ทีมมันแบบ overpower เข้าไปอีกนะฮะต้องบอกแบบนี้เนาะจริงๆจาเนมบ้าสามารถใส่ทีมนี้ได้แบบสบายๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวที่เหลือก็ ไปจัดตัวให้ได้ตามแคทอันนี้แหละของจริงและ ตอนแรกยังเป็นของแบบ ยังไงอะยังไม่ใช่ของจริงเดี๋ยวอันนี้ครับของจริงแหละ คือถ้าเราต้องจัดตัวตามเงื่อนไขมันยากแหละ คือผมมารอภาษาอังกฤษเว้ยกูจะรอทำไมวะเดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟ global ไปก็ได้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟ global ครับไปดูว่ามันแปลว่าอะไรคือผมหาในเซิร์ฟในเว็บอะมันเขียนภาษาแปลกๆอะมันไม่ตรงกับแคทที่เราเล่นนะครับเนาะแต่ถ้า Resurrected Warrior อันนี้แปลตรงนะครับแต่อีกอันนึงมันเขียนว่ามิกอะมิกเล็กไซย่าอะไรของมันวะ ไม่คุ้นเลยอะแคทอะไรวะไม่คุ้นชื่อไม่คุ้นอะนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมไป จากทีมพวกนั้นอีกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันทีมนี้เอามาให้ดูแบบว่าทีมแบบ น่าจะเกือบใช้คำว่าเกือบแข็งแกร่งที่สุดใน ID ผมแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวรอจาเนมบ้าก่อนอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของ ID ผมและทีมที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบมากเลยทั้งรุกและรับมีการตายเกิดใหม่ save ชีวิตได้อีกนะครับผมเนาะก็ตึงทีนี้ตึงต้องบอกแบบนี้นะครับจริงๆทีมมันอะยังเติมความแข็งแกร่งได้มากกว่าอีกนะผมมองว่า2ตำแหน่งอะ ที่ยังเติมได้อีกนั่นคือทางด้านของเซลแม็กแน่นอนอยู่แล้วสามารถใส่ได้นะครับแล้วก็สีเขียวตัวเนี้ยสำหรับโบลี่ตัวเนี้ยผมมองว่าเราใส่ตัวอื่นตามสถานการณ์ได้นะแต่ถ้าเกิดเราต้องการแท้งมากๆแล้วก็ใส่ตัวอื่นไปได้นะครับอะไรประมาณนี้แล้วก็โบลี่สีฟ้าเนี่ย โบลี่สีฟ้าเนี่ย ถ้ามีตัวอื่นที่เก่งกว่านี้ผมว่าก็โบลี่ตัวนี้ก็น่าจะหยุดหลุดเลยครับ เพราะว่าดูแบบยังไง มันเหมือนกับมันต้องแปลงร่างอะ แล้วก็จะได้แปลงร่างแล้วแต่ถ้าแปลงร่างมันเนี่ยมันคงโหดมากนะครับ แต่ถ้าร่างแรกมันแบบไม่ค่อยจะไหวยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> ดูร่างแรกมันผมกลัวตายมากเลยนะแต่ถ้าแปลงร่างเมื่อไหร่นี่โอเคคนละเรื่องเลยนะครับแปลงร่างนี่ของจริงนะครับมันทำมา combo กันนะสีม่วง Active Skill ก่อนแล้วก็สีฟ้า Active Skill ตามค่อนข้างที่จะ ดีเพราะฉะนั้นมันก็จะบอกว่ามันกากว่าไม่ใช่กากสิต้องบอกว่าจะเอามันออกก็ไม่ได้อีกเพราะมัน combo กลางอาณาเขตกันไม่ได้สีฟ้าโบลี่เอาออกไม่ได้ครับ ยังไงก็ต้องมีติดทีมเพราะมัน combo กลางอาณาเขตกันอยู่สีเขียวแหละออกเนาะผมมองสีเขียวกับสีแดงเติมได้สีฟ้าเติมไม่ได้ครับพูดขออภัยเนาะที่ตอนแรกบอกอาจจะต้องเปลี่ยนแต่ไปมาเนอะเปลี่ยนไม่ได้แล้ว ลืมไปมันกลางอาณาเขต combo กันนะครับต้องไปด้วยกันนะมันถึงจะผมมองว่ามันจะดีตรงที่แบบ มันสามารถกลางอาณาเขตต่อเนื่องได้เลยนะครับสีเหลืองสีแดงสีเขียวเนี่ยยังเปลี่ยนได้นะครับสีฟ้าดูแล้ว ต้องแบบตัวนั้นต้องดีมากๆจริงๆถึงจะสามารถที่จะแซงโบลี่ฟ้าได้เพราะว่าโบลี่ฟ้าผมลืมไปมันมีกลางอาณาเขตที่มัน combo สีม่วงอยู่นะครับโอเคประมาณนี้ ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม